เลี้ยงวัวก็ในทางธุรกิจอะเนาะเราแบ่งหัวอยู่สองสามหัวนี่แหละ
ครับ
ก็คือมันมั่นคงแล้วก็ถ้ามันไม่ดีอะทำไมมันยังมีคนมันยังมีคนที่ใหญ่ๆโตๆยังอยู่ในตลาดเนี้ยได้อะคือเราสนใจอะไรอะเราก็จะเห็นแต่แต่สิ่งนั้นนั่นแหละเราเห็นคนที่เจ๊งเราก็จะหมกมุ่นอยู่กับกับ
คนที่เจ๊ง
กับการเจ๊งแล้วเราก็ก็จะขายอย่างเงี้ยทำไมเราไม่ไปดูไอ้คนที่
สำเร็จ
สำเร็จไอ้บางคนมาจากศูนย์ด้วยซ้ำบางคนมาจากติดลบ
ครับผม
เขายังมีทุกวันนี้ได้อะมันอยู่ที่ทัศนคติของของคนอะ
ครับ
อยู่ที่ mindset อยู่ที่วิธีคิดอะที่ต้องมาเลี้ยงวัวเพราะว่ามันจะคล้ายๆว่าเป็นตรงข้ามของธุรกิจที่เราทำอยู่เราทำมันเป็นออนไลน์เนาะถ้าวันหนึ่งเราเราขายของไม่ได้ด้วยจะเหตุผลอะไรก็ช่างถ้าเราขายไม่ได้แล้วเราค่อยมาเริ่มทำมันแปลว่าไอ้ธุรกิจนั้นจากหนึ่งร้อยแล้วพอหยุดปุ๊บมันจะเป็นศูนย์
ครับ
แล้วธุรกิจที่จะเริ่มใหม่กลายเป็นนับหนึ่งใหม่อะ
อืม
ทั้งๆที่เราเราทำได้แล้วก็ทำทำอย่างอื่นไปด้วยอย่างเงี้ย
ครับผม
แล้วก็เลี้ยงวัวคู่กันไปเราคือไม่ได้หวังเยอะแยะมากมายหวังแค่คือความเป็นไปได้มันมันเป็นไปได้แหละวันข้างหน้าเนาะเราก็ไม่รู้คนจะกินวัวเยอะขึ้นหรือหรือน้อยลงอะเนาะ
ครับ
แต่ของมันมีอยู่แล้วเป็นร้อยเป็นพันปีอย่างเงี้ย
อืม
มันจะไม่มีใครเอาเลยมัน
คงเป็นไปไม่ได้
มันมันเป็นไปไม่ได้เรื่องปลูกผักปลูกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำคู่ไปด้วยเพราะว่าผักมันมันเพาะเม็ดเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
แต่วัวเนี่ยถึงถึงเราไม่ได้ขายนะเราเราก็ได้ขี้มันมาใส่ใส่นาแล้วนะ
ครับ
ปีที่แล้วก็เยอะมากเลยนะคือใส่เยอะถึงขนาดว่าบางบางจุดอะเราขยายขี้วัวไม่ดีเนาะ
ครับ
มันก็จะเขียวอยู่อย่างนั้นตลอดเลยเขียวแบบเขียวไม่ไม่ไม่โดนปุ๋ยอะ
ครับ
เขียวของมันไปเรื่อยๆแต่ก็ไม่ใช่ว่ามีขี้วัวแล้วเห็นว่าเขียวแล้วผลผลิตมันจะดีบางทีอะขี้วัวมันอาจจะมีหนึ่งสองสามแต่มันอาจจะไม่มีสี่ห้าหกอะ
อืม ครับ
ครับอย่างที่บอกว่าของหนึ่งอย่างไม่สามารถทดแทนทุกอย่างได้
นี่
แล้วก็หาอย่างอื่นมาใส่ด้วยปุ๋ยเคมีก็ก็ใส่ไปด้วยอินทรีย์ก็ขี้วัวมันก็มันก็เพิ่มอินทรีย์อินทรีย์วัตถุไปในในดินนะเนาะ
ครับ เอาเป็นว่าทุกอย่างก็อยู่ที่ mindset ของเราด้วยเนาะ
ใช่ mindset
ครับผม
สำคัญมาก
อืม
คืออย่างการเลี้ยงลูกเนี่ยก็ก็สำคัญอย่างอย่างที่เราคุยกันก่อนถ่ายเมื่อกี้เนาะ
ครับผม
เหมือนถ้ายกตัวอย่างอะเนาะเหมือนโทรศัพท์เครื่องหนึ่งอะมีแอปพื้นฐานพื้นฐานก็คือวิธีคิด
อืม
ลูกอะให้วิธีคิดวิธีการมองในในเรื่องในเรื่องเดียวกันอะให้วิธีคิดเขาแล้วพอเวลาเขาเจอปัญหาเขาก็จะใช้วิธีคิดเนี่ยแหละไปไปตอบปัญหาในวันข้างหน้าที่เขาเจอ
ครับผม
เราจะเลี้ยงแค่ตัวอย่างเดียวมันมันไม่ได้เพราะว่าอย่างที่เราดูข่าวเนาะบางทีเราก็ไม่ชอบดูข่าวหรอกแต่บางข่าวก็อย่างลูกฉันเป็นเด็กดีอ่ะ
อืม อืม
เคยเคยเคยเราน่าจะเคยได้ยินบ่อยเนาะ
ครับ
ลูกฉันเป็นเด็กดีมันเป็นเด็กดีมันอย่างนี้อย่างนั้น คือคำถามคือลูกมันต้องทำตัวไม่ดีให้แม่เห็นหรือเปล่า
อืม
เวลามันอยู่กับแม่ มันไม่มีความจำเป็นที่ที่จะทำให้แม่มันรู้ว่ามันมันคิดยังไงมันเป็นยังไง มันก็แค่ทำตัวปกติจากที่มันเติบโตมา พอเวลามันไปอยู่กับเพื่อนมันมันอาจจะเป็นอีกคนหนึ่งอีกอย่างหนึ่ง
เป็นตัวของตัวเอง
ใช่
อืม
เราดูลูกเราไม่ออกอ่ะเราก็ดูเพื่อนมันอะว่ามันคบเพื่อนยังไงของไม่เหมือนกันอ่ะ มันอยู่ด้วยกันไม่ได้อย่างเช่นห้องเรียนอ่ะ
อืม
มันจะมีเพื่อนที่ตั้งใจเรียนกับเพื่อนที่ไม่เอาอะไรเลยอย่างเงี้ย มาแค่นับชั่วโมงอ่ะ มันก็มี
อืม
มันอยู่ห้องเดียวกัน แต่มันมันไม่ได้เล่นด้วยกัน มันไม่ได้คุยกัน มันไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกันอ่ะ
ครับ
จะบอกว่าเด็กสมัยนี้มันก็เป็นอย่างนี้ มันไม่ใช่
อืม
ไอเด็กดีๆ มีทำไมเราไม่เทียบว่าเด็กสมัยนี้มันดีแบบเนี้ย
ใช่
ทำไมเราถึงตัดเกรดลูกเราว่า ไอ้นั่นเลวกว่า ลูกกูดีกว่านี้หน่อย เออโอเคดีกว่าผ่านอย่างเงี้ย
อืม
มันไม่ใช่เราเราทำไมไม่เทียบกับอะไรที่มันดีกว่า การสอนลูกการบอกลูกเนาะ mind mindset ที่ดีก็คือ อย่าสอนให้เขาใช้เงินอะ
อืม
อย่าสอนให้มีอีโก้
อืม
สอนให้ให้เหนื่อยให้ลำบาก
อืม
อย่างเช่นเราทำงานเราเรามานาเราเลี้ยงวัวหอบฟางให้ให้วัวเนาะ
อืม
เราเราเรายังไม่ต้องใช้ให้ให้ลูกเราทำหรอก
ครับ
แต่เราทำให้ลูกให้เราให้ลูกเราเห็นว่าเราไม่ได้กินดีกินหรูอยู่สบาย
ให้ได้เห็น ครับ
อย่างเดียวอย่างเงี้ยงานการเราก็ต้องทำ
อืม
ทำให้ลูกเห็นเวลาเรายกของขึ้นรถแล้วก็เรียกลูกมาช่วยด้วย
ครับ
ช่วยได้นิดหน่อย ขอแค่มันเห็นว่าพ่อแม่เรา
อืม
ขอแค่มันเห็นว่าเราเหนื่อย เรายกของเหนื่อยอะมันอยู่ที่เราแหละถ้าถ้าเราสอนมันดีมันมันก็ดีแหละ
ครับผม สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN Farm ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ เพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับ เราคือเพื่อนกันนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม บอกเลยว่านานๆทีครับผม ประมาณเกือบปีแล้วครับผม ได้มาอัปเดตในแต่ละครั้งก็ไม่เหมือนเดิมเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มนะครับผมที่ทำธุรกิจด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ โอเลี้ยงฟาร์มครับ ตำบลประไทยลิน ลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ปีนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับ
ฟาร์มก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเยอะมาก
อืม
แต่ก็จะปรับเปลี่ยนเรื่องเรื่องเวลาเลี้ยง เรื่องวิธีการเลี้ยง เรื่องการให้หญ้าให้ฟางอะเนาะ
ครับผม
เราต้องบริหารจัดการไม่ใช่ว่าวัวกินหญ้าก็จะหาหญ้าให้อะเนาะ
อืม
หญ้าเราก็ต้องดูด้วยว่าหญ้าแก่หญ้าอ่อนอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ก็จัดจัดสรรให้มันกิน คือเราต้องมีวิธีกินให้ให้ทำให้มันกินให้หมดให้ได้
ครับ
ครับ ก็ต้องเรียงเลเวลหญ้าทำทำสวนด้วยทำสวนด้วย
ครับผม
แล้วก็ทำหลายๆอย่างอ่ะเราเราอยากทำอะเนาะ
ครับ
ตอนเด็กๆเรา เราเคยเคยอยากทำอ่ะ เหมือนว่าเป็นฝันอ่ะ
ขอถามก่อนว่าตอนนี้ธุรกิจเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็เรื่อยๆไม่ไม่แรงมาก
ไม่แรงมาก
ก็พอพออยู่ได้แต่ก็ไม่ไม่ไม่สบายใจ
ครับผม ครับ
ครับ ไม่สบายใจที่มันจะที่เราจะรอ รออันนั้นอย่างเดียวอ่ะก็เลยมันต้องทำอย่างอื่นทำอย่างอื่นไปด้วย
อืม ครับ
ถ้าไม่เลี้ยงวัวก็ปลูกผักทำทำอะไรก็ได้ที่มันเพิ่มเพิ่มทางเข้าของรายได้อ่ะ
แปลว่ามองในอาชีพเลี้ยงวัวนี่คือเป็นสิ่งที่มั่นคง
ใช่เป็นความความมั่นคงอ่ะความมั่นคงทางทางอาหารด้วยอาจจะไม่ต้องไม่ต้องเป็นวัวหรือเป็นอย่างอื่นก็ได้อย่างนั้นอ่ะขอให้เป็นอาชีพที่มันมีความมั่นคงทางอาหารอ่ะ
อืม ครับผม
อย่าไปหวังว่ามันจะมีเยอะแยะมากมายอะไรอย่างนั้นครับกับอาชีพอาชีพเกษตรนะเนาะเพราะว่า
อืม
ด้วยเหตุปัจจัยของของบ้านเมืองเราเนาะมัน
ครับ
มันเป็นแบบนี้จนจนเป็นปกติแล้วอ่ะ
อืม
เราเราเห็นว่ามันมันก็ไม่สมเหตุสมผลนะ
ครับ
ใช่ไหม
อืม
<coughs> อย่างเช่นช่วงภาษีนำเข้าจากอเมริกาที่ที่กำลังเป็นข่าวอยู่ตอนเนี้ยเนาะ
ครับ
ก็จะมีมีข่าวว่าจะเอาข้าวโพดเข้าเอาถั่วเหลืองเข้า
อืม
เอาเนื้อวัวเข้า
อืม
เอาเนื้อหมูเข้าอะไรพวกเนี้ยมันยังไงถ้าเอาเข้ามาแล้วมันขายได้ก็ก็ทำไปแต่ถ้า <coughs> อย่างยกตัวอย่างข้าวโพดอะเนาะจะเอาเข้าด้วยสาเหตุว่าเราก็ซื้อเขาอยู่แล้ว
ครับ
ก็เอาเข้ามาถ้าเราซื้อถ้าเราไม่พอแล้วเราซื้อเขาอยู่แล้ว
อืม
เอาเข้ามาเถอะแต่ตอบคนที่เขาปลูกข้าวโพดในบ้านเราให้ได้ว่าทำไมมันราคาหกบาทเจ็ดบาท
อ่า
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อะ
ครับผม
ตอบคนบ้านเราให้ได้ว่าทำไมมันถึงหกบาทเจ็ดบาททั้งๆที่มันไม่พอแล้วต้องไปเอาเข้ามา
อืม
ทำไมของในบ้านมันราคาเป็นอย่างเงี้ยคือจะเอาเข้ามาแต่ว่าของในบ้านสามบาทอย่างเงี้ย
อืม
ก็ก็ไม่ไม่สมควรจะเอาเข้ามา
ครับ
อย่างเช่นข้าวอ่ะพอตอนข้าวนาปีมันออกพร้อมกันเนาะเขาก็จะบอกล้นพอล้นแล้วก็ราคาก็จะถูกบางทีมันก็เหตุผลพวกนี้มันก็เถียงกันเองในในบางเวลาของผู้นำอะเนาะ
ครับผม
เราก็ไม่รู้รายละเอียดเชิงลึกอะเนาะ
ครับ
แต่แค่ว่าถ้าเอาเข้ามาก็ตอบตอบคนที่เขาทำอยู่ให้ได้ว่าทำไมของเขามันราคาเท่าเนี้ยอย่างเช่นถ้าจะเอาวัวเข้ามาใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
ทำไมวัวเป็นที่ขุนเต็มแล้วมันราคามันราคาเท่าเนี้ย
อืม
ตอบคนในในพื้นที่เราให้ได้ค่อยค่อยไปเอาอย่างอื่นมา
ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็มันเป็นที่คนคนไทยด้วยแหละ
อืม
เป็นที่คนไทยที่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของไทยอ่ะเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยอยากซื้อไม่ค่อยอยากใช้เหมือนคนไทยไปติดติดแบรนด์แบรนด์อื่นอ่ะบางที <coughs> เป็น made in อย่างอื่นมาหรือหรือบางทีเป็น made in Thailand นี่แหละ
ครับผม
แต่แค่อ้างว่าส่วนผสมมาจากเนเธอร์แลนด์มาจากฝรั่งเศสแต่มันก็คือส่วนผสมไงมันไม่ใช่ทั้งหมดแต่เขาก็จะพูดไอ้สิ่งเหล่านั้นแหละพูดก่อน
ครับ
พูดก่อนเพื่อโฆษณาว่าส่วนผสมมาจากที่นั่นมาจากที่นู่นมาจากที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คนไทยก็จะซื้อจะซื้อของของที่โฆษณาประมาณนั้นอ่ะคือง่ายกว่าเราบอกว่าของไทยอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างนั้นซะส่วนมากแบบว่าติดแบรนด์อะ
อืม
ติดการนำเข้าเราจะโทษแค่ว่าเขาเอาเข้ามาก็
ไม่ได้
ก็ไม่ได้อะรายละเอียดมันมันเยอะมากมันแบบ
มันเยอะ
ใช่
อืม
ความความเป็นคนด้วยมันการตัดสินใจซื้อการอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นเรื่องละเอียดเพราะว่าเราขายของเนาะเราก็เจอลูกค้า
ครับ หลากหลาย
หลากหลายแล้วก็เจอ ได้ความคิดความเห็นมาอย่างเงี้ย
ครับผมโอเคสุดยอดนี่คือมุมมองของนักธุรกิจนะครับตอนนี้วัวเยอะไหมครับตอนนี้
ประมาณนั้น อันนี้ก็เยอะเหมือนเหมือนออกจะออกทางล้นด้วย
จอกทางล้นด้วย
ใช่ประมาณ สองตัวนี้ก็น่าจะยี่ ยี่สิบเจ็ดนี่แหละยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดตัวเปลี่ยนระบบเลี้ยงยังไงบ้างเดี๋ยวนี้
ถ้าเปลี่ยนระบบก็จะให้ ก็จะเป็นซื้อให้กิน
อืม
ซื้อให้กินกับ ปล่อยให้ไปกิน จะไม่ได้ตัดหญ้าให้กิน
ครับ
คือคือตัดอะตัดบ้างแต่ว่าไม่ได้ตัดเป็นเป็นหลัก
อืม
เพราะว่าวัวมันมันเยอะ
ครับผม
ตัดทีมันต้อง มันใช้พลังงานเราเราเยอะอะแล้วก็เลยใช้วิธีปล่อยให้มันไปหากินเอง
อืม มีเวลามาดูวัวไหมครับเนี่ย
ก็มา วันหนึ่งก็เจ็ดแปดรอบอะ
เจ็ดแปดรอบเลยวะแปลว่ามีเวลาเยอะเหมือนกันนี่
ใช่ ก็เราก็เข้าไปดูงานเราข้างในว่ามัน มันปกติไหม
ครับ
คือโลกใบนี้มันไม่ค่อยมีอะไรใหม่หรอกมัน
อืม
ทุกอย่างมันจะเหมือนเดิมมันอะไรใหม่ๆมัน ที่เราคิดว่าใหม่อ่ะบางทีมันมีคนทำไปแล้ว
ครับ
แล้วมันมันมันไม่ work เขาเลยไม่ทำต่ออะไรอย่างนั้นอ่ะ
อืม
เราจะคิดว่าเรา เราบรรเจิดที่สุดมัน
เป็นไปไม่ได้
มันก็ไม่ใช่มันไม่ได้มีแค่เราที่ ที่สร้างสรรค์ได้อะ
อืม
คือบางอย่างอ่ะเราคิดว่ามันดีอ่ะ เราลองไปค้นหาดูว่า มันอาจจะมีคนทำเมื่อสามสี่ปีไปแล้ว
อืม
แต่มันไม่ work
อืม
เขาก็เลยไม่ทำต่อ
เขาเลยหยุดทำ อ่าแค่นั้นเอง
เพราะฉะนั้นแล้วแบบทุกวันนี้ผม ดำเนินชีวิตแบบแบบเข้าใจโลกใบเนี้ย
อืม
ไม่ ไม่วิ่งตามใครแล้วก็ เข้าใจเหตุและผลน่ะ
อืม
ประมาณนั้นน่ะ
โตขึ้น
ประมาณ
อ่า ปีนี้มีตัวนี้ด้วย
มันดีด้วยแล้วก็ไม่ดีด้วยเพราะว่า ไอ้ตัวใหญ่อ่ะมัน มันเอาคอขึ้นมากินได้แต่ตัวเล็กอ่ะ
อ๋อ
ปากมันไม่ถึงอ่ะมันยืดคอไม่ถึงอ่ะมัน
ปางไม่ถึง ครับผม
ใช่แล้วก็ใส่ข้างล่างด้วยใส่ข้างบนด้วย
อ่าในหมายถึงรางอาหารนะครับเนี่ยนี่
ใช่ไอ้รางใส่ฟางอ่ะ
อ่า นี่ครับ
แต่เราจริงๆเราก็ควรจะแยกเนาะถ้า
ครับผม
ถ้าช่วงเราตัดหญ้ามาให้อ่ะ
อืม
แล้วก็เอาหญ้าวางข้างล่าง
ครับ
เอาฟางใส่ข้างบนจะไปวางปนกันเพราะว่า มันมันเป็นการ ฝึกให้วัวเลือกไม่กินฟางอ่ะ
อืม
คือถ้าข้างล่างเป็นหญ้าก็ให้เป็นหญ้าไปให้หมดข้างบนก็ใส่ฟางอย่างนั้นอ่ะ
ครับ
แล้วก็เลี้ยงวัวไม่ไม่จำเป็นต้องทำไว้อ่ะ
อืม
ให้ทำวันต่อวัน
ครับผม นี่มาดูลูกวัวหน่อยครับผมอันนี้เพิ่งคลอดใหม่เลยใช่ไหมครับผลผลิต
ใช่ใช่จากพ่อพันธุ์
จากพ่อพันธุ์ของตัวเอง
ใช่
เมื่อปีที่แล้ว
เมื่อเมื่อ
อ่า นี่ครับ จากชื่ออะไรนะไอ้ดำเหรอ
ไอ้มืด
ไอ้มืด <laughs> ไอ้มืด นี่ จากเจ้ามืดครับผมเดี๋ยวพาไปดูนะครับพ่อพันธุ์เป็นแองกัสเนาะหรือวากิว
เป็นเป็นแบงกัส
แบงกัสอ่า
ใช่แต่พ่อพันธุ์จะติดบาร์มันนิดนึง
ครับผมอันนี้คลอดได้กี่วันแล้วครับ
ตัวนี้น่าจะได้ตัวแม่ดำเนี่ยอาทิตย์อาทิตย์หนึ่ง แล้วอีแม่สีแดงก็จะน่าน่าจะได้ใกล้ๆกันอ่ะมันห่างกันสี่ห้าวัน
ใกล้ๆกัน ครับผม นี่ครับ ผลผลิตนะครับผมนี่คือผลผลิตหรือผลพลอยได้ของการเลี้ยงวัวนะครับอ่านี่ครับ เอาจริงๆคือ ตั้งแต่มาเลี้ยงวัวแรกๆกับตอนเนี้ยมุมมองเปลี่ยนไปบ้างไหมหรือว่ายังไง
มุมมองก็
อืม
ก็ยังอยากเลี้ยงอยากทำอยู่เหมือนเดิมแหละแต่แค่ว่าบางทีเวลาผ่านไปมันทำให้เราเหมือน
อืม
เหมือนเหมือนหมดหมด passion ในการดำเนินชีวิตอะหมดแบบยังไงเหมือนคล้ายๆว่าไม่มีไฟแต่ก็มันมันก็ประมาณว่าไม่มีไฟแหละแต่ว่ามันยังไงอะเราก็ยังต้องเลี้ยงต้องดูมันแบบแบบเหมือนวันแรกที่เราอยากทำอะ
อืม ครับผม
ผมทำไปเรื่อยๆอะถึงราคามันจะยังไม่ได้ผอมหน่อยก็ไม่เป็นไรขอแค่มันมันท้อง
ครับ ครับผม
แล้วก็เลี้ยงพยายามอย่าให้มันมันขาด
อ่า ครับ พาไปดูสวนหน่อยได้ไหมครับ
จะรื้อที่ว่าเป็นข้อเก่าเนาะที่พี่มาครั้งแรก
ตรงนี้ข้อเก่าอ่า
ตอนนี้เก็บฟางก็รอฟางหมดแล้วก็จะรื้อเนี่ย
จะรื้อออกหมดเลย
มันเป็น แผงโซลาร์เซลล์อะ
ครับผม
ออกแล้ว
แล้วจะทำอะไรตรงนี้ครับ
ว่าจะทำถังถังแยกแม่ลูกแบบนี้แบบ
อ๋อ
ถังแยกเป็นตัวตัว
ครับผม
ถังให้กินอาหารประมาณสองเดือนสามเดือนแล้วแบบให้ให้มันกลับสัตว์ให้เร็วให้มันสมบูรณ์ให้เร็วอ่ะ
ครับผม รอบที่แล้วผมมาตรงนี้ก็ยังโล่งๆอยู่เลยเนาะตรงนี้
ใช่รอบที่แล้ว
อืม
นี่รกๆด้วยแหละไม่ใช่โล่งๆเพราะว่าของเราขนจากบ้านมามาเก็บไว้เนาะ
<laughs> ครับผม
เพราะว่ามันมันเต็มไปหมด
ครับ
นี่ขนาดทำใหม่ก็จะเต็มแล้วนะ
นี่ฝั่งนี้จะเป็น อันนี้เพิ่งทำใหม่เลยใช่ไหมครับโรงเรือนตรงนี้
ใช่ทำทำใหม่
โอ้โห ครับผม
ก็จะหลัง
อันนี้ปลูกอะไรบ้างครับเนี่ย
นี่กล้วยไม้
กล้วยไม้
กล้วยไม้ไหว้พระก็ไปซื้อซื้อพันธุ์เข้ามานั่นแหละแล้วก็มาขยายเรื่อยๆเรื่อยๆก็ค่อยๆทำ
ครับผม ยากไหมกับการขยายพันธุ์พวกนี้
ก็ยากนะ
อืม
เลี้ยงพืชอ่ะมันมันยากแบบเราเราสังเกตเห็นได้ว่ามันมันขาดอะไรอ่ะ
ครับ
อย่างเช่นดอกพวกเนี้ย
อ่า
ถ้าถ้าถ้าเราไม่เรียนเราก็ไม่รู้หรอก
อืม
พวกนี้มันก็อาจจะขาดกลุ่มพวกแคลเซียมพวกอะไรพวกนั้นอ่ะ
ครับ
แล้วก็ไปหาปุ๋ย
อืม
เราจะหวังกับอินทรีย์อย่างเดียวมัน
ไม่ได้
มันมันไม่ได้ถ้าถ้าเราทำเป็นธุรกิจอ่ะ
อืม ครับผม
เราต้องเสียเงินซื้อมาบ้างเสียเงินซื้อปุ๋ยเสียเงินซื้ออะไรบ้าง
อืม ครับผม
มันไม่มีของหนึ่งอย่างรักษาทั้งโลกเนี้ยมันไม่มี
ไม่มีหรอก
ใช่คุณจะกินยาพาราตอนลดความลดล้มแล้วเลือดจะหายเลือดจะหยุดมันก็มันก็ไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่
ของอย่างเดียวมันจะรักษาทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้
อืม โอ้โห
อันนี้ต้นกล้วยเมื่อก่อนปกติต้นกล้วยผมจะแต่งแต่งแบบอันนี้ก็แต่งนะแต่ว่ามันขึ้นมามันก็เนี่ยถ้ากล้วยกล้วยแต่งมันจะเป็นอย่างนี้หมายถึงว่าเราแต่งกอกล้วยอ่ะ
ครับ อ่า แต่งกอกล้วย
ปุ๋ยแล้วก็ใส่ขี้วัวไปนิดนึงลูกมันก็จะจะเต่งจะตึงแบบนี้แหละ
อืม
รกนิดนึงเพราะว่าฝนแบบฝนมาเยอะ
ฝนชุกเลยช่วงนี้
ใช่เนี่ยพวกเนี้ยก็จะตัดเนี่ยมันมีรอยตัดเราตัดทิ้งอะเนาะ
ครับ
ตัดคือต้นนี้เราจะไม่เอาเนี่ย
อ่า
เราก็จะตัดทิ้งมันมีรอยตัดแต่นี่มันมันขึ้นมาใหม่
ครับ
ก็จะเหลือไว้กอหนึ่งอ่ะให้เหลือไว้สามต้นอ่ะไม่ไม่ต้องอยากได้เยอะ
อืม ครับ
มันมันเยอะมันก็มันกระจายความความสามารถของพืชที่จะดูดอาหารนะเนาะ
นี่ ฝั่งนี้อะไรบ้างครับเนี่ยโอ้โหอย่างเยอะ
ของนี้เมีย
ขยันมากขยันมาก
เมียทำนี่แหละ
อันนี้เป็นแฟนแฟนเป็นคนทำตรงนี้
ใช่ใช่
โอ้โห
พวกปลูกผักปลูกดอกไม้แฟนทำ
ครับอันนี้เป็นผักสวนครัวเนาะตรงนี้
ใช่ปลูกขายด้วยแหละ
อ่าปลูกขายด้วย
ขายด้วย
อืม
ก็ปลูกเหลือก็กิน
มะม่วงฝั่งนู้นโอ้หญ้าสวยมากเลยครับ
ปลูกกิน ออกลูกปีแรก
อันนี้มะม่วงอะไรครับ
ไม่รู้ซื้อพันธุ์มาลืมแล้วอ่ะปลูกจนลืมแล้วอ่ะ
ครับ ปลูกจนลืม
ใช่
<laughs>
จะ อย่างบางคนบอกมะม่วงไม่ออกลูกปีนี้ไม่สมบูรณ์
อืม นี่หญ้าเพียบเลย
ตัดตัดเมื่อวานเนี่ย
ครับผม
ให้มันเกิดใหม่เพราะว่า มันมันไม่สวยมันโดนฝนปุ๊บมันก็จะพึบเลยเนี่ยดูฝั่งนี้เลย
อืม หญ้าสวยมาก พาไปดูวัวได้ไหมเรืออะไรด้วยพาดูหน่อยครับ
เหลือ
อ่า
เนเปียแล้วก็ไม่ เราไม่ค่อยสนใจทำนะ
ครับ
แล้วก็เปิดน้ำแล้วก็ไม่ไม่ค่อยได้ดูเพราะว่าบัวเราปล่อยอ่ะเราคือมันต้องทำแหละ มันมันต้องมีไว้เพื่อ
อืมมาดูฝั่งนี้นะครับผมนี่ดูทางเดิน นู่นวัวอยู่นู่นนะครับ
ตรงตรงนี้ปลูกฝักทองที่มันเป็นร่อง
ตรงนี้ปลูกฟักทอง
เป็นร่องเป็นร่องแต่เก็บไปแล้วก็
ผลผลิตเป็นไงบ้าง
ก็กำไรเหมือนเหมือนซื้อวัว ตอนนี้แล้วก็ย้อนไปขายอีกสามปีที่แล้ว
กำไรดีขนาดนั้นเลย
ดีดีถึงขนาดปลูกเพิ่มอ่ะเนี่ย
โอ้โห ปลูกฝั่งนู้นด้วยนะครับฝั่งนู้นปลูกเยอะขนาดไหนครับ
ปลูกปลูกน้อยน้อยกว่าฝั่งนี้ครึ่งนึง
พาไปดูได้ไหม
คือตัวเล็กมันมันตัวเบาเนาะ
ครับ
แล้วขาเวลามันเดินอ่ะ ตัวมันเหมือนเหมือนไม่ครบวงจรเวลามันไปโดนสายอ่ะ
อืม
เหมือนเหมือนตัวมันลอยดินอ่ะแต่ว่าน้ำหนักมันเบาเนาะ
อืม
แล้วนึกว่าไม่ช็อตแล้วก็ไปจับสายดู ก็สะดุ้งปกตินะ
ครับ
แต่ตัวเล็กอะมันไม่ช็อตอ่ะ ก็เลยขังไปช่วงนึง
อ่ะ เดี๋ยวมาคุยถึงเรื่องการปลูกฟักทองสักหน่อยครับผม ปลูกยากไหม
เรื่องฟักทอง
อืม
ยากมาก
ยากมากเลยใช่ไหม
ใช่ตัว
มันยากตรงไหน
ตรงที่เราไม่รู้
ตรงที่เราไม่รู้ อืม
<laughs> ตรงที่เราไม่รู้ว่ามันยาก
ครับผม
แต่พอพอเรารู้แล้วแล้วก็ บางทีก็ลืมว่าปลูกฟักทองอ่ะเนี่ยแปลงเนี้ยบางทีก็ลืมอ่ะ
อืม
พอหันมาเออทำฟักทองไว้นี่หว่าอย่างเงี้ย
<laughs>
มันอาจจะอยู่ไกลไกลตาแล้วด้วยแหละแล้วเราก็ลืม
ครับ อ่า
แต่ก็ไม่ใช่ว่าลืมแบบลืมไปเลยเพราะเรามานาทุกวันบางทีเรา เราหันมาเออมีฟักทองอยู่นี่หว่า
อืม อ่ะเท่าที่เจอแล้วมันยากตรงไหนครับ
ยากตรง ไอ้แมลงนี่แหละแล้วก็
อ๋อตรงแมลง
มันจะเป็นโรค
อืม
อย่างพวกนี้ก็เป็นโรคครับ
อันนี้ก็เป็นโรคแล้ว
คือรากเขาจะ รากเขาดูดอาหารไม่ได้
ครับ
ใบมันจะหยิก
อืม
ถ้าดึงออกมาดูก็ ข้างล่างรากมันจะเป็น เป็นตุ่มๆอ่ะ
แล้วเราจะแก้ยังไงแบบนี้
แก้ไม่ได้ถอนทิ้ง
ถอนทิ้ง
ใช่
โอ้โห
คือ เขาเรียกเป็นโรคโรคหยิกในฟักทองเนาะ
อ่า
เท่าที่ผมคิดก็คือมัน มันไม่สมบูรณ์ตั้งตั้งแต่ตั้งแต่มันเกิดอ่ะ
อืม ตั้งแต่เกิดเลย
ใช่แล้วเขาก็อ่อนแอมันก็เจอเวลาเจออะไร
ครับผม
ฟักทอง
ขายกิโลยังไงครับ
ตอนผมขายอ่ะโลแปดบาท
โลแปดบาท
โลแปดบาทนี่ว่าไม่ดีแล้วนะ
อืม
แต่มันกำไรแบบมันมันก็เยอะอะ
กำไรขนาดไหนผมอยากรู้จริงๆเลย
ก็ทุนผมวันนั้นหมื่นหมื่นกว่ากว่าหมื่นห้าหมื่นห้าไม่เกินหรอก
อืม ครับผม อืม
แต่ขายได้อยู่ห้าหมื่นแปด
โอ้โห ปลูกกี่เดือน
แล้วก็ยัง ยังเหลือเศษปลูกสามเดือนอะ
สามเดือน
แล้วยังเหลือเศษที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้ที่ว่าสับให้วัวกินเป็นตันอะ
ครับผม
นั่นอะเหลือเหลือที่ว่าไม่ได้ขายอะ
สับฟักทองให้วัวกินด้วยเป็นตันนะครับ ลงทุนไปหมื่นห้าเนาะ
มันไม่ใช่ว่าเหลือคือมันลูกมันไม่กลมแล้วก็มันในวันที่เราเก็บอะลูกมันมันแก่ไม่ทันเพื่อน
ครับ
ก็เลยยังอยู่
อืม
ทุนไม่เยอะแล้วก็แต่ง
ครับ
แต่งทรงพุ่มอะเราจะเอาผลผลิตแต่เราไม่ไม่แต่งไม่แต่งเลยก็มัน
เป็นไปไม่ได้
มันตรงข้ามกัน
อ่า มันตรงข้ามกัน
เราจะปล่อยธรรมชาติมันก็คงยังไม่ใช่แล้วก็หักหักแขนงมันทิ้งอะ
อืม ครับ
ไม่ไม่ให้มันออกเยอะ
มันต้องใส่ใจจริงนะ เรื่องการเกษตรเนี่ย อืม
ใช่ใช่
ทำแบบลวกๆเอาแบบพูดแบบตรงๆเลยนะ ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยได้ผลผลิตหรอกเนาะ
ใช่ใช่
ใส่ใจจริงใส่ใจจริง
ลูกจะไม่ค่อยถึง
ครับผม
คนก็ยังว่าทำปีแรก
อืม
ทำไมลูกใหญ่ยัง
ครับผม ฟังดูแล้วเหมือนง่าย แต่ที่จริงมันก็ไม่ง่ายเลยนะครับ
มันยากคือผมมาชุดชุดแรกอะ
ครับ
ฉีดยาไปปุ๊บแล้วก็ใบเหลืองคือยาเนี่ยเราต้องฉีดเพราะว่าเราจะทำผลผลิตให้สวยอะ
อืม ครับ
เราจะทำผลผลิตให้ให้มันดีอะ
ครับ
แปลว่าต้นเรามันต้องสวยตั้งตั้งแต่เด็กอะแล้วพอมันสวยตั้งแต่เด็กอะแมลงมันก็เห็นมันมันก็ชอบอะ
อ่า ครับผม
ถ้าถ้าอันอันที่เราบำรุงมาอย่างเงี้ย
อืม
มันก็น่ากินกว่าอันที่มันไม่ไม่โดนปุ๋ยโดนอะไรอย่างนี้ถูกไหม
ครับ
เพราะมันสวยอ่ะมันอวบมันสวยมันก็
อืม
แมลงมันก็ชอบ
ครับผม
ยิ่งทำช่วงหน้าแล้งอย่างเงี้ยมันก็
โอ้ กำไรดีขนาดนั้นเลย
ดี <laughs> นี่เรา
แล้วตรงนี้ลงทุนไปเท่าไหร่ครับสำหรับตรงนี้ลงทุนไปเท่าไหร่
ตรงเนี้ยเหรอ
ใช่
ตรงนี้มันไปเรื่อยๆอ่ะมันเรื่อยๆตอนนี้อยู่ประมาณสามพันนี่แหละ
อ่า ลงทุนประมาณสามพันตรงนี้
ใช่ตอนถึงวันเนี้ยที่ที่เราเสียเงินกับ
ครับผม
ให้ให้ตรงเนี้ย
อืม
มีแมลงเราก็ต้องดูเพราะว่า ยาเราต้องฉีดนะจะจะโรคสวยแต่ว่าแมงมันกินนะ <laughs> ขายก็มีพ่อค้ามารับซื้อ
เอาไปขายที่ไหนบ้างครับ โอ้โห เยี่ยมมาก
ก็จะมีแผงแผงผักอ่ะ
ครับผม
แผงผักที่ที่เขาขายพวกฟักทองพวกแปงพวกฟักอะไรพวกนั้นอ่ะ
ครับ
พวกแตงกวาพวกนั้นอ่ะมันเป็นของที่เขาหาอยู่แล้วอ่ะ
อืม นี่ครับ
เราก็มาแล้วก็จัดให้มันออกมาทางเดียวกันทั้งหมด
ต้องจัดให้ไปทางเดียวกันด้วย
ใช่ให้มันหันหน้าไปทางเดียวกันอันนี้ยาวแล้ว
อ๋ออย่างนี้มาทางนี้นะครับเนี่ย
ใช่ยาวแล้วเราก็จัดได้อันนี้ยาวแล้ว
นี่นี่คอยดู นี่
ยาวแล้วเราก็จัดให้มันออก
นี่จัดแบบนี้
ไม่ต้อง กลัวมันเจ็บ
เออ เอาจริงๆคือผมไม่เคยปลูกนะเออ
จัดให้มันออกมาเดียวกัน แล้วพอลูกมันออกปุ๊บลูกมันก็จะเรียงกันเลย
อ๋อ
ใช่เรา
แล้วก็จะเก็บง่ายด้วย
ใช่เราก็ต้องต้องคิดให้มันด้วยเพราะว่า
อืม
ธรรมชาติมันไม่ได้เกิดในผ้าใบอะ
อ่า ธรรมชาติมันไม่ได้เกิดในผ้าใบ ถูกต้อง
เราก็จัดเอาแขนงออก
ครับผม
มันจะรกเกินแล้ว
เออ
แมงมันจะลง
อืม
พอแมงลงแล้วรกอ่ะเราก็มองไม่เห็นใช่ไหม
ครับ
เราก็คิดว่าไม่มีแมลง
อืม
ก็หักทิ้งไป
โคตรดีเลยเนี่ย
ดีอยู่ถ้าใครจะทำก็
แต่ย้ำว่าไม่ง่ายนะ
ไม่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 ยังไงอะ ไม่แนะนำให้ทำเลยแนะนำให้ศึกษาตลาดก่อนบางบางทีอะ
อืม
คนกำไรมันก็มีคนขาดทุนมันมันก็มี
ทุกอย่างเลยเนาะครับเนาะ
ใช่ใช่
อ่า อย่ามองเห็นแต่กำไรนะครับ ขาดทุนก็เยอะ
อย่า อย่าฟังคนที่กำไรไปฟังคนขาดทุนมาก
ครับผม อืม
นี่เราเตรียมดินแบบดีมากปุ๋ยแล้วก็เตรียมปุ๋ยไปข้างล่างแล้ว
ครับ คือทุกอย่างเราก็ไถเองหมดเนาะ ดินเราปุ๋ยเราก็ใส่เอง
ใช่ใช่ ปกติ
อ่า
ปกติหญ้าข้างหญ้าต้องไม่เกิดนะแต่ว่ามันโดนฝนปุ๊บหญ้ามัน จากที่มันจะจะแห้งตายมันก็ กลับขึ้นมาคือดินแล้วก็ต้องวัดว่า พี เอช มันเท่าไหร่
ครับผม ต้องวัดด้วย โอ้โห
ใช่ใช่
ละเอียดมาก
คือวัดไปมันก็ บางคนไม่วัดก็จะบอกว่าวัดไปทำอะไรสุดท้ายก็ใส่ปุ๋ยเหมือนเดิม มันก็ใช่แต่ถ้า
<laughs>
ถ้าเรารู้อ่ะมันก็ดีกว่าเราไม่รู้อย่างนี้ถูกไหม
ใช่ไหม
เราเราก็รู้ว่าดินแบบนี้มัน
อ่า
มันตอบสนองปุ๋ยเรายังไงอ่ะ
ครับผม
แล้วก็ไปเลือกปุ๋ยที่มัน
โอ้โห นี่ครับ
ที่มันตรงอ่ะ
อืม
เรื่องฟักทองนี่แบบ คือปลูกครั้งเดียวแล้ว พอของเรามันมีปัญหาเราก็จะไปหาข้อมูล ว่ามันเป็นอะไรพอเราไปหาข้อมูลเพื่อแก้ปัญหาแล้วก็จะเจอข้อมูลที่ ที่มันสร้างปัญหาที่มันเป็นตัวเกิดปัญหาที่ที่เราเจอ
ครับ
มันมีคนเขาทำอยู่แล้วเราก็แค่ ไปหาข้อมูลมา
อืม
ทุกอย่างนี้มันมันมีอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
เราแค่ไปหาข้อมูลมา จะบอกว่ามันมันดีที่สุดก็ไม่ใช่เนาะบางคนเราบอกให้ทำเขา
อืม
เขาบอกว่ามันไม่ดีอ่ะ
โอเค พาไปดูวัวนะครับผม
เราไม่น่าทำ
จัดแจงพื้นที่การเลี้ยงวัวยังไงบ้างครับ ตอนนี้
ตอนนี้ถ้าเป็น ถ้ามันมีหญ้าเราก็ปล่อยนั่นแหละ
ปล่อยเลย
แต่แค่เราก็ดูว่าตอนเย็นมันกลับบ้านไปมันมันมันอิ่มไหม
ครับ แบ่งโซนแบ่งพื้นที่ด้วยใช่ไหมในการปล่อย
ถ้ามัน ใช่ ต้องต้องแบ่งให้มันกินให้ให้หญ้าได้พัก
ครับผม
ให้หญ้าได้พัก มันก็จะโต
ตอนนี้แบ่งโซนเป็นกี่โซนครับ เพื่อเลี้ยงวัว
ตอนนี้มีสี่ล็อก
สี่ล็อก
ใช่
จะมีล็อกทางนี้แล้วก็ฝั่งนู้นใช่ไหมครับ
ฝั่งนู้นอีกสามล็อก
ฝั่งนู้นอยู่สามล็อกนะครับผม
ใช่
อ่า จะแบ่งเป็นล็อกๆไปนะครับ จะสลับเปลี่ยนกันยังไงบ้าง เวลาเราปล่อย
ก็ประมาณถ้าช่วงฝนแล้วหญ้ามันขึ้นเร็วๆมันประมาณ เจ็ดแปดวันอะได้
เจ็ดแปดวัน
แต่ถ้าถ้าช่วงธรรมดาก็จะสามสี่วันก็เปลี่ยนล็อกแล้วแล้วก็
สามสี่วันเปลี่ยนล็อก
ขังกินฟางบ้าง
ครับผม
ขังด้วย
อืม การทำแบบนี้มันดียังไง
ขังด้วยปล่อยด้วย ก็ดีตรงที่เราไม่ต้องทำอะไรอะ
ครับผม
แต่เราล้อมไว้อะเราล้อมไว้แต่เรา เราก็ดูไฟแล้วด้วยว่า
ครับผม
ไฟเราติดหรือเปล่า
นู่นไงเจ้ามืดใช่ไหม
ใช่มืด
อ่าเจ้ามืดอยู่นู่นนะครับ แม่พันธุ์ก็เยอะเหมือนกันเนาะประมาณ
เยอะครับแล้วก็
สิบกว่าตัว
วัววัวสาวก็เยอะ
วัวสาวก็เยอะ
วัวสาวประมาณเจ็ดแปดตัว
แปลว่าเริ่มได้ผลผลิตเลยใช่ไหมครับตอนนี้
ครับเริ่มเริ่มเริ่มเห็นละเริ่ม
ครับผม
เริ่มมีแรงทำแล้ว
เริ่มมีแรงทำอืม นี่ครับ คือแกแบ่งโซนในการปล่อยวัวนะครับอ่าแบ่งอยู่สี่ล็อกนะครับผมก็ประมาณสามสี่วันเจ็ดวันบ้างแล้วแต่เนาะแล้วแต่จังหวะอะไรประมาณนี้
ช่วง ใช่ใช่แล้วแล้วแต่ว่ามันมีหญ้าไหม
ครับผม ดูแต่ละพื้นที่ว่ามีหญ้าไหมแต่ช่วงนี้ก็หญ้าดีเหมือนกันครับว่าฝนตกนะครับ
หญ้าดีฝนตก
อ่าเห็นไหม นี่ครับเลี้ยงวัวก็ต้องรู้จักเขาเรียกอะไร มันจะเลี้ยงไปวันๆคงเป็นไปไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
ใช่ใช่
ต้องรู้จักการคำนวณด้วย
ก็ต้อง คิดด้วย
ครับผม
ดูด้วยสังเกตด้วยว่ามันขาดอะไรมัน
ครับ
มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ดูทุกวันบางทีตอนเช้ามันมาเรามามันไม่ตื่นแล้วก็ สงสัยแล้วมันเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหมมันมันซึมมันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะปกติเรามามันมันต้องตื่นอ่ะ
อืม
มันตื่นตั้งแต่รถเรายังไม่ถึงอ่ะ
ครับ
ดูดูในกล้องมันก็ยังนอนเนาะพอมาถึงที่นาเอ้ามันลุก
อืม ครับ
มันลุกพร้อมออกแล้วอ่ะ
อืม
เลี้ยงวัวมันก็ไม่ไม่ใช่ทั้งหมดอ่ะเพราะว่าจะให้คนอื่นทุกๆคนเขาจะกินวัวมันมันก็คงไม่ใช่
อืม ครับ
บางคนชอบบางคนไม่ชอบเลยก็มีบางคน เขามีเหตุผลที่เขาจะกินเขามีเหตุผลที่เขาจะไม่กินอ่ะ
ครับ
มันเป็นไปไม่ได้หรอกว่าอาชีพเดียวมันจะตอบโจทย์ ทั้งชีวิตของคนอ่ะ
อืม
มันมันเป็นไปไม่ได้มันก็จะมีอีกอีกพวกหนึ่งที่ เอ้ยที่มึงขนาดนี้มึงปลูกข้าวมึงได้เยอะกว่าเลี้ยงวัวแล้วมั้ง
อืม
มัน มันก็ถูกแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถูกทั้งหมดอะ
ครับ
พอนึกภาพออกไหม
อืม
คือที่ที่นาเหมือนกันอ่ะบางที่มันไม่มีน้ำบางที่มันเก็บน้ำไม่อยู่
ครับ
คือข้าวอ่ะ ข้าวมันมันต้องการความชื้นแหละมันไม่ได้ต้องการน้ำเยอะ
ครับ
แต่พอไม่มีน้ำอ่ะหญ้ามันมาก่อนข้าวอ่ะ
อืม
คือเราใส่ปุ๋ยไป หญ้ามันจะได้ก่อนแล้วหญ้าก็จะสวย
ครับ
สวยกว่าข้าวอ่ะ คือที่ที่สูงก็ไปปลูกอ้อยทำมันทำอะไรก็ คือทำอย่างอื่นก็ทำได้แต่ไม่ใช่ว่า จะทำข้าวอย่างเดียวอ่ะมัน มันมันเป็นวิธีคิดที่แบบเอาตัวเองอยู่ตรงกลางแล้วก็บอกว่าไอ้นั่นต้องทำเหมือนกูอย่างเงี้ย
อืม
มันมันมันไม่ถูก
เอาเป็นว่าต้องดูพื้นที่ด้วย
ใช่ดูพื้นที่ดูความเหมาะสมด้วย
ครับ
เราต้องการต้องกรองต้องกรองด้วยบางทีข่าวมัน มันพาดหัวแบบมันมันน่าตกใจอ่ะบางทีเราไปดูเหตุและผลบางทีมันก็
อืม
มันมันไม่ได้อาจจะไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นเราเราต้องดูเนื้อมันด้วยไม่ใช่ดูแค่หน้าปกคนมันก็มีหลายแบบอะ
ครับ อืม
บางคนอย่างอย่างเช่นสมมติ ผมบอกว่าพี่ฟาร์มชอบเตะหมาอย่างเงี้ย
อ่ะ
บางคนมันก็เออไอ้ฟาร์มชอบเตะหมาว่ะไอ้นี่ไม่ดีอย่างเงี้ยแต่บางคนก็
อืม
อีกคนนึงก็จะบอกว่า เฮ้ยมันจริงหรือเปล่าวะไปหาข้อมูลดูที่ถามมันดูดิมันจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อืม
แล้วอีกคนนึงก็จะบอกว่าเฮ้ยไอ้นี่มัน คู่ตรงข้ามของ ไอ้ฟาร์มหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อืม
มันประมาณนั้นอ่ะคนมันมันมีหลายแบบอ่ะในคือสื่อชนิดเดียวกันอ่ะคนหลายกลุ่มอ่ะมันจะมองแบบมุมมองมันไม่เหมือนกัน
ครับผมอ่า
บางคนก็จะเชื่อเลย
อืม
บางคนก็จะคิดก่อนบางคนก็จะหาข้อมูลก่อน
ครับอยากให้คิดวิเคราะห์สักหน่อย
ใช่ใช่ตั้ง
อ่าในการดูข้อมูลเนาะ
ใช่คนคนไทยไม่ ไม่ค่อยไม่ค่อยมีสติ
อ่าโอเค
ดูข่าวแล้วก็จะตกใจแล้วก็จะตื่นแล้วก็จะกลัวอะไรอย่างเงี้ย
ครับอืม
แต่เราใจเย็น
ครับ วันนี้ขอบคุณไอเลี้ยงฟาร์มมากเลยครับผม ขอบคุณมากเลยครับที่ให้มาเยี่ยมเยียนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับในวันนี้ก็เป็นรอบที่สามแล้วนะครับก็เท่ากับเรารู้จักกันมาสามปีแล้วนะ
ๆใช่ใช่
นี่ โอเค
ช่วง ช่วงวัวกำลังลงอ่ะผมเริ่มซื้อ
อืม
แล้วแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะลงขนาดนี้ไง
ครับ
แค่ตอนเนี้ยให้มันเป็น เป็นให้ให้มันอยู่ในเหตุและผลที่มัน
อืม
สมเหตุสมราคา
ครับ
วัวมันไม่ได้โตสามวันเหมือนเหมือนไก่เนาะ
อืม
ไก่แป๊บเดียวมันโตแต่ว่า ราคามันจะเท่ากันมันก็ไม่ไม่ใช่
มันคงเป็นไปไม่ได้
มันไม่ได้เลี้ยงง่าย
ครับผม อ่า
แต่ก็ถ้าเราเราไม่ทำแล้วก็ เมื่อไหร่จะได้ทำแล้วแต่คนแล้วแต่มุมมองเนาะเราก็ไม่ได้ว่าเราจะถูกไปทั้งหมดแต่เราเรามีมุมมองแบบเนี้ย
โอเค ครับ อ่า ประมาณนี้แล้วกันครับผมนี่ครับอันนี้คือผลผลิตของไอเลี้ยงฟาร์มนะครับ